ประกันสังคมเตรียมเปิดให้ผู้ประกันตนม.33 และม.39 ยื่นเปลี่ยนโรงพยาบาลผ่าน 4 ช่องทางสำนักงานประกันสังคมประกาศเตรียมเปิดให้ผู้ประกันตนม.33 และม.39 แจ้งขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำปีด้วยเหตุจำเป็นไม่ได้รับความสะดวกในการไปรับบริการทางการแพทย์ณสถานพยาบาลที่เลือกไว้ก่อนหน้านี้เช่นย้ายที่พักอาศัยย้ายสถานที่ประจำทำงานสามารถเริ่มเปลี่ยนได้ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2566 โดยสามารถเลือกเปลี่ยนสถานพยาบาลได้ใน 4 ช่องทางดังนี้ ยื่นแบบการเลือกสถานพยาบาลในการรับบริการทางการแพทย์ สปส. 9-02 ได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ จังหวัดสาขาทุกแห่งทั่วประเทศ ทำรายการผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th ทำรายการผ่านแอปพลิเคชัน SSO Connect ทำรายการผ่าน Line Official SSO โดยเพิ่มเพื่อน @SSO Thai กรณีการเปลี่ยนสถานพยาบาลผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องไปยื่นเอกสารที่สำนักงานประกันสังคมอีก หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันสังคม หมายเลขโทรศัพท์ 1506 ค่ะ